จะมีเจ้าหน้าที่
มอบป้ายสนับสนุนกีฬาหลักฟุตบอลให้กับทีมสโมสรสิงห์บุรี FC ค่ะ
จะประสบความสำเร็จในการแข่งขันทุกๆด้านตามที่เราเป้าหมายเรานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารของน้ำตาลมิตรผลทุกท่านนะครับที่วันนี้ก็
ขอสอบถามนะครับในเครือกลุ่มมิตรผลเนี่ยที่สนับสนุนฟุตบอล ของสิงห์บุรี FC เนี่ยครับ โครงการมันเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้ว โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีในกลุ่มน้ำตาลมิตรผลนะครับ ในเรื่องของ ชุมชนหรือว่าของ เรื่องของ CSR นะครับ กีฬาก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มเราได้ให้การสนับสนุนแล้วก็สนใจนะครับวันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มมิตรผลเรานี้เข้ามาสนับสนุน ทีมสิงห์บุรี FC นะครับเพื่อที่จะ สร้างโอกาสให้ทางนักฟุตบอลของท้องถิ่นเนี่ยมีโอกาสได้มีแสดง มีกิจกรรมนะครับในการที่จะ เล่นแล้วก็แข่งขันแล้วก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของนักฟุตบอลนะครับเพื่อให้ ทาง คนที่อยู่ในท้องถิ่นได้มีโอกาสในเรื่องของกีฬานะครับเพื่อที่จะ มีโอกาสก้าวไปในวันข้างหน้านะครับครับ
แล้วพูดถึงงบประมาณที่ช่วยเหลือทีมสิงห์บุรี FC ครับ
ครับจริงๆโดยภาพรวมขององค์กรเรานะครับจะมีงบประมาณในการสนับสนุนเรื่องกีฬาเรื่องของCSR นี้ สูงพอประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณบางส่วนก็จะถูกแบ่งออกมาเพื่อที่จะสนับสนุนในส่วนของ ฟุตบอลที่สิงห์บุรีเรานะครับครับ
บอกได้ไหมครับจำนวนตัวเลข
จำนวนก็ ในเบื้องต้นก็เป็นหลักแสนนะครับส่วนระยะยาวทางกลุ่มเราก็จะดูในเรื่องของ อนาคตนะครับถ้า ทางทีมสิงห์บุรี FC เรา ในอนาคตนะครับมีการพัฒนามีศักยภาพนะครับการสนับสนุนก็ทางกลุ่มก็จะพิจารณาเป็นช่วงๆไปนะครับ
สอบถามถึง งบประมาณที่ได้วันนี้ครับ สนับสนุนวันนี้ครับ
อ๋อทางโรงน้ำตาลสิงห์บุรีกลุ่มน้ำตาลมิตรผลนะครับก็ได้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักของทีมแล้วก็ได้สนับสนุนเป็นเงินมา 300,000 บาท ซึ่งทางทีมก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจนะครับที่ได้มีภาคเอกชนในจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นโรงน้ำตาลในจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญของทีมฟุตบอลเข้ามาสนับสนุนกีฬา ผมเชื่อว่าการที่ภาคเอกชนโดยเฉพาะทั้งโรงงานต่างๆที่อยู่ในสิงห์บุรีเนี่ยการเข้ามาช่วยกันทำกีฬาให้เข้มแข็งเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อท ทีมด้วยแล้วก็ต่องานของ โรงน้ำตาลด้วยนะฮะถือว่าเป็นการกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ร่วมกันซึ่งถือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทีมอย่างมากนะครับแต่ที่สำคัญทีมสิงห์บุรี FC เนี่ยก็เป็นทีมอยู่ที่เราก็มีความคาดหวังสูงนะฮะปีนี้ก็กะว่าอย่างน้อยก็ไม่น่าต่ำกว่าอันดับ3อาจจะได้เข้าไปเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นเป็นดิวิชั่น1นะครับปีแล้วอยู่อันดับ4ปีนี้ก็เป้าหมายให้ดีขึ้นคืออันดับ1 2 3เนี่ยฮะแล้วก็เชื่อว่าการที่มีภาคเอกชนโดยเฉพาะน้ำตาลมิตรผลเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยก็ทำให้ทีมเรามีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในการทำงาน
แล้วอยากจะให้ท่านประธานฝาก ถึงกองเชียร์ครับ
ก็ต้องให้กองเชียร์มาช่วยกันเชียร์เยอะแหละครับสิงห์บุรีเราก็ยังเป็น จุดอ่อนนิดนึงคือว่าจังหวัดเราเล็กนะฮะแฟนคลับก็ยังมีไม่มากผมก็พยายามจะขยายให้คนทุกๆทั้งจังหวัดเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกันให้มากกว่านี้นะครับก็อยากเชิญชวนแฟนคลับมาช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับเพราะมันสนุกครับเล่นทีไรแล้วก็โดยเฉพาะในบ้านเนี่ย